จะบอกว่าฟาดต่อไม่รอแล้วนะสำหรับคุณแมทภีรนีย์คุณผู้ชมค่ะร้อนๆหนาวๆกันเลยนะคะใครที่เคยไปคอมเมนต์ด่าเธอเสียหายนะคะแล้วตอนนี้นะเธอเตรียมฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายคนละ1
จ้ะ อืม
ล้านบาทด้วยซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะที่รู้ตัวว่าเคยพูดพาดพิงถึงสาวแมทเนี่ยต่างพากันส่งข้อความเข้ามาขอโทษพร้อมยอมรับผิดหลายรายเลยค่ะแต่ดูเหมือนว่ามุกเนี้ยจะไม่ได้ผลนะเพราะแมทค่ะเธอก็ทยอยโพสต์ภาพตัวอย่างข้อความที่ตัวเธอส่งเตรียมหมายศาลนะคะไปถึงหน้าบ้านผ่านสตอรี่
โอ้
IG พร้อมระบายความอัดอั้นตันใจถึงสิ่งที่ตัวเธอนั้นต้องเสียไปว่าไม่ดิ้นแล้วเป็นยังไงอยู่นิ่งๆสุดๆมา2 ปีแล้วขอถอนตัวจากละคร1เรื่องปฏิเสธละครอีก2เรื่องใครก็คงรับไม่ได้ที่ตัวเองไปสร้างปัญหาให้เพื่อนร่วมงานแต่ตอนนี้จะพูดบ้างแล้วค่ะพร้อมเธอนะคะยังประกาศตามหาหญิงสาวที่ถ่ายรูปบริเวณร้านกาแฟของหนุ่มสงกรานต์ให้มาเป็นพยานให้ตัวเธอในศาลด้วยค่ะด้วยเงินนะคะการจะให้เงินเนี่ยให้เงินนะ 20,000 บาทด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอนั้นไม่เคยไปที่นั่นณเวลานั้นด้วยค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเธอได้เปิดใจผ่านรายการข่าวรายการหนึ่งทั้งน้ำตาว่าที่ลุกขึ้นมาฟ้องเนี่ยเพราะว่าตลอด2 ปีที่ผ่านมาเธอต้องเห็นภาพคุณแม่ของเธอไม่มีความสุขหลานซึ่งใช้นามสกุลเดียวกับเธอเนี่ยเธอตอนหลานเนี่ยนะไปโรงเรียนหลานถูกถามว่าไงรู้ไหม
ว่าไงคะ
ไหนใครเป็นหลานเมียน้อย
เฮ้ยใครถามเนี่ย
ใช่รุนแรงมากกับเด็กตัวแค่นั้นคุณผู้ชมซึ่งเรารู้สึกว่าไม่โอเคที่คนรอบข้างต้องมาเดือดร้อนโดนด่าเพราะเราทั้งที่เธอนั้นพยายามเงียบมาโดยตลอดแล้วก็หวังว่าสักวันนะจะมีคนเข้าใจเราแต่มันกลับไม่มีแล้วก็โดนด่าไม่หยุดเลยจึงขอมาพึ่งศาลเพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีให้ตัวเองค่ะไม่ได้ต้องการเงินนะเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ได้สำคัญกับเธอเลยค่ะอันนี้เธอว่าไว้แบบนั้นนะตลอด2 ปีที่ผ่านมาเธอก็เห็นใจเธอด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช
มีคอมเมน่ต์แรงๆไปถึงเธอมันบั่นทอนจิตใจกันนะคะยังไงเราก็ยังย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะคอมเมนต์แรงๆการใช้คำพูดแรงๆในโซเชียลน่ะมันไม่ดีเลย
มันไม่ดีและมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะถ้าเขาเอาเรื่องตามตัวคุณเจอเนี่ยล้านหนึ่งนะคะเตรียมเอาไว้เลยนะ